สวัสดีนะครับน้องๆว่าที่เด็กเตรียมอุดมทุกคนที่กำลังเตรียมตัวสอบที่จะแข่งขันเข้าเตรียมอุดมมาดูข้อสอบข้อนี้ที่นำมาฝากกันนะฮะข้อสอบนี้โอ้โหว่าเรียกได้ว่าแบบเป็นข้อสอบที่ออกเกี่ยวกับเรื่องพืชเนี่ยที่บอกว่าเฮ้ยเรื่องพืชนี่มันเรื่องไกลตัวบางคนบอกว่าไกลตัวมากแล้วมันยากอ่ะจริงๆมาดูมันไม่ยากเลยนะฮะ มาดูนะครับถามว่าความหมายของ double fertilization ที่เกิดขึ้นในไม้ดอกหมายถึงอะไร Double fertilization เนี่ยภาษาไทยเขาเรียกว่าการปฏิสนธิซ้อนนะปฏิสนธิซ้อนคืออะไร ซ้อนท้ายปฏิสนธิอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่นะฮะปฏิสนธิซ้อนคืออ่ะมาดูช้อยข้อที่หนึ่งครับการผสมกันของสองสเปิร์มนิวคลีไอกับไข่ครับสเปิร์มสองตัวยัดเข้าไปในไข่เลยยัดเข้าไปได้ไหม ไม่ได้นะฮะ มีแค่สเปิร์มตัวเดียวเท่านั้นที่สามารถเข้าไปในไข่ได้ ข้อสองครับการผสมระหว่างไข่กับสเปิร์มที่เกิดขึ้นสองครั้งเอออันนี้น่าคิด